โอ้งามเออ โอ้เอกลักษณ์นักศิลป์ โอ้แม่เออศิลป์ชาวใต้ เฮ้ยยา เออ แกว่าเจ้งนี่ปรบมือที่นะครับเดี๋ยวตาไม่ว่าที่ โนราโลกใจออกมั้ง จ้าแม่ปานูไม่รู้หนังเล่งเรื่องเคยอยู่จ้า พอโนราใจตบตบปักเดียว โอ้เอกลักษณ์แล้วนักศิลป์แล้วทิลชาวใต้ ยึดเอาไว้กันเป็นหลักแม่เออช่วยรักษา ปรบมือตาเนียนหวาเร็ว แล้วเป็นของเก่าแล้วก่อนการแล้วเดินนานมา นั่งโนรามีแต่ฉัน พี่สาวมาถึงบ้านป่าชน แล้วต้องตามตายใจมันกัดแล้วญาติของรู้ เกียงพายุเขาเคยใช้นั่งสิงหา เราไม่เคยอายเขา เป็นศิลปะวัฒนธรรมนะพี่น้อง ประจำของเราเสียแล้วนี่ ศิลปินไม่โง่เขลาถ้าพี่น้องสนใจ ในวันสาโดเดือน10หยิบยกมา ตั้งพี่น้องโดหน้าป่าได้พูดจาปลาใส เรื่องขนมในวันศาสตร์ แล้วกองกาดไป ทำหนมบาหนมดีซ้ำ ทำกันลง โดพี่น้องที่ขวางกลอง แล้วผมจะกล่าว มาเป็นเรื่องราวนะพี่น้องเออ ช่วยกันรักษา แล้วนี่ลูกโดรากอง โดพี่น้องเออ ตั้งหนมพองหนมลาเสียแล้วนี่ ทำหนมบาดีซ้ำ เขาก็ทำเรื่อยไป และที่งานโดเดือน 10 จัดวันชิงเปรต มันซาแซดเวทนา คุณแม่เออ แล้วมันสุดจะไหน จัดที่ทุ่งโดตลาด แล้วกาดไว้ไป เห็นพี่น้องโดมิตรใหม่ ท่านได้มาชม แลบอกพี่โดบอกน้อง ให้แลโนราเตียวรำ ผมเตียวรำโดทำท่า แลที่แม่เออ แล้วมันจะหวานหรือขม แล้วลูกกองจากนาฏศิลป์ แล้วที่นิยม ก็คนชมกันไปทั่ว ผมพาตัวย่อไว้ ได้ยินเสียงโหลลูกกอง โดน้ำสองหิ้ง คนจริงเสียงจริงหญิงชายทั้งหลาย แล้วลูกกองโดสองหิ้ง คนจริงย่อไว้ ไปถึงท่านป้านา ที่ได้มามอง เข้ามารำแม่เข็มน้อย สถานที่นี้ บอกน้องพี่ไม่ให้มัว อย่าให้มัวหมอง ถ้าไม่รักแม่เอ็นดู โด่กับลูกกอง ช่วยเถิดพี่น้อง นั่งมองอย่าไป เข้ามารำทำหน้าที่โด่กองยอไว้ ไปถึงหญิงกับถึงชาย ผมได้ปราศรัย บอกพี่บอกน้อง สาวเออ แล้วผมกองไหว้ไป ทำนองกบเต้นกันมั่งพี่น้องเออ คนลี้ลับกันจะแม่น ว่าโนรานี่ว่าแต่กลอนไม่ได้ทำอะไรได้เลย บอกพี่บอกน้องกองยอไหว้ไป ไปถึงมิตรใหม่ทุกท่านที่มา และที่มือทับช่วยจับให้แรงแรง คืนนี้หรอยแรงแล้วนะแม่นะ แล้วนะแม่นะ ช่องกุ๊กเลย ผมกองหน้าบ่อนกระจาจรวันทา ชาวทุ่งท่าลาดผมประกาศย่อตัว คุณแม่รอมานั่งข้างหน้า กองทำท่าจะไม่อายผู้รู้ 10 นิ้ววันทากับผมนั่งย่อตัว แม่ทูลหัวนั่งแล้วอย่าไป นั่งแล้วอย่าไป มาในที่นี้พ่อแม่เออ เติ้นอย่าเที่ยวแคบ ขวัญไม่ตกฟ้าไม่แลบ ไม่เที่ยวแคบไปไหนละ ไม่เที่ยวแคบไปไหน เมืองนครศรีขจรมาเรื่อยๆ โบกมือทักทายหญิงชายรู้จัก บอกหนุ่มบอกสาวที่มาในคราวนี้ รำโนรีน้องบ่าวเออ แล้วกองสากลัวนัก แลเถิดบ่าวๆ กับโนรานี่แหละ พี่กองฝากรัก ช่วยรู้จักกับศิลปิน เชิญเถิดน้องบ่าว แล้วอีสาวเออ ก็เชิญนั่งกันก่อน แลเด็กหน้าบ่อน เมืองนาฏศิลป์ เชิญเถิดมานั่งพี่หวังให้ได้ยิน กับศิลปินกับภาคใต้บ้านเรา เชิญเถิดลูกบ่าวเออ เข้ามานั่งข้างหน้า อย่าอายโนรา แล้วมันอายใครเขา การรำศรัทธากับโนราของเรา ไม่เคยอายเขานะพี่น้องเออ มันเป็นมรดกโลก และโดเด็กๆ ที่ในสมัยนี้ บอกน้องบอกพี่ ไม่ใครอนุรักษ์ ผมช่างมาเศร้าโศกเสียแล้วนี่ มันเป็นความรู้ยูเนสโก มันเป็นมรดกโลก อย่าเศร้าโศกเลยนะน้องบ่าว ต่อเดี๋ยวคุณแม่ได้แลหนังกาโต๊ะ โอ้ คนนี้อย่าเลอโชว์เช้า คนนี้โชว์เช้า ว่าไปนักจะเกิน มันเดินเรื่องราว แล้วผมจะเล่าเป็นบทกลอน เด็กนครเล่าให้ฟัง เด็กนครเล่าให้ฟัง ผมจะเล่าเป็นบทกลอน เมืองนครเล่าให้ฟัง เออ อย่าเลย โอ้ เสียงดีปรบมือทีตามแอว <laughs> อันที่มานั่งอันกล่าวแลหนังกาโต๊ะใช่ไหม <laughs> ให้แลมั่งไหม โนรา ต่อเดี๋ยวแลหนังคอนเสิร์ตนะแม่นะ ถึงจะเป็นเสียงแหบเสียงแห้งก็ไม่ใช่ทำพรือแม่ เรามารำให้ท่านผู้ชมก็ได้ชมกันแล้วนะ นะ ลูกบ่าวนะ อย่าแขบนะ นี่รู้จักไหมว่าอะไรนี่ อ๋อ นกจอกเออวะ นกจอกเนี่ยอีจิกหม้อมึงเลยไอ้ลูกบ่าว เนี่ยโนราลูกบ่าว เออ ไม่ใช่นกจอก เนี่ยพี่น้องเออ ก็ว่าไว้แล้ว โนรานี่เด็กส่วนมากเล็กๆ แดงๆ นี่ไม่ใครรู้จักเลยครับโนรา ส่วนมากคนที่รู้จักโนรานี่ ศิลปินพวกเรานี่มันแม่เข็มน้อยวันนี้พี่น้องครับ เอาศิลปินเยาวชน เด็กไม่เกิน 20 ปีทั้งเพ มารำโนราเป็นลูกคู่วันนี้ มือทับมันอายุ 19 ปีเลยพี่น้องครับ มือคีย์บอร์ดนั้นเด็กแต่เพื่อน ควันไม่ทันออกที นะครับ เนี่ยคือรับกิตติมศักดิ์มาเป็นลูกคู่เยาวชนกันทั้งเพนะพี่น้องนะ ซึ่งทีนี้แหลงๆ ลืมแนะนำตัว การแนะนำตัวนะพี่น้องนะ ชื่อว่าลูกกองสองหญิง จากอำเภอนาบอน จังหวัดนครศรีนะแม่นะ ฝากตัวเอากัน เคยรับแม่เข็มน้อยก็บอกว่าพาลูกกองมาเลย รับโนราคนนั้นก็บอกว่าพาลูกกองมารำกันแม่เออ นะ ศิลปินเรานี่จะไปมากันปานนี้แหละพี่น้องครับ เอาละ ผมเองก็ศิษย์โนราจันทร์แก้ว สถาพรศิลป์ จากอำเภอนาบอน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนะ คนนี้ก็คือคนหัดได้รำคนแรกนะครับ อยู่อำเภอนาบอน สายของโนราเย็น กำเนิดสม จากอำเภอฉวางนะครับ ทีนี้ก็เรามารำทำหน้าที่ให้พี่น้องชาวทุ่งท่าลาดก็ได้เลยแล้ว เอาละ เรามาว่ารายหน้าแทรกกันว่านะน้องนะ น้องทับนะ รายหน้าแทรกดีว่าเราแลกกันเองนี่แหละ ไม่มีใครจะทำหมด <coughs> เสียงไม่ดีมันได้